ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมอลำเดชะหน่อยพาท่านผู้ชมมายางเลาะป่า ชมเมืองเก่าพี่น้อง พาท่านผู้ชมมาชมเมืองเก่า เบิ่งพี่น้อง สิได้ยินเสียงนกเสียงหนูในเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเดชาน้อยมาเจอป้ายพี่น้อง เพื่อนบอกว่าไปพระธาตุ เพื่อนบอกว่าไปพระธาตุ เป็นเมืองเก่าเด้อพี่น้อง เป็นเมืองแบบ น่าจะเป็นเมืองโบราณ น่าจะเป็นเมืองโบราณนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ แต่ว่ามีแต่ป่าพี่น้องป่า อุดมสมบูรณ์แห้ง นี่ครับท่านผู้ชม หมอลำเดชะหน่อยพา พามาชม นี่ครับพี่น้องครับสถานที่เพิ่น จัดแต่งพี่น้องเอา ต้นไม้นี่รู้สึกว่าจะเอาผ้าสีผูกไว้สนั่นสะเนืองเลย เป็นอันว่าผู้เพิ่นมาขอโชคขอลาภ เพิ่นประสบความสำเร็จได้นี่พี่น้อง ตรงนี้เป็นพระธาตุ คงจะเป็นพระธาตุครับท่านผู้ชม เป็นพระธาตุแปดแปดเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าหมอลำเดชาน้อยดูไม่ผิดนะครับ คงจะเป็นพระธาตุแปดเหลี่ยมนะครับ แบบว่าตรงนี้น่าจะถูกฝังอยู่ในดิน คือดินกบ กบพระธาตุไปเบิดแล้ว เพิ่นเขาพากันมาขุดขุดพ่อเนาะพี่น้องเนาะมาขุดเจอนะครับ นี่คือพระธาตุแปดเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวหมอลำเดชาก็จะพาท่านผู้ชมไปชมอีกได้หลายพื้นที่นะครับไปครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นยังบอกว่าไปพระธาตุต่ออยู่ เดี๋ยวจะเป็นพระธาตุตรงไหนอีกเดี๋ยวเดชาจะพาไปชมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้องค์พระธาตุ พี่น้องเคยเห็นบ่องค์พระธาตุแนวนี้ โอ้ยหมอลำเดชาน้อย มาเที่ยวก่อนนี่ บ่เห็น มาเที่ยวนี่มาเจอพี่น้อง หมอลำเดชาน้อยก็ได้สิเก็บภาพพระธาตุองค์พระธาตุให้พี่น้องเด้อโบราณดีๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับท่านผู้ชม องค์พระธาตุเก่า จริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้แต่พศไหนนะครับ คือ คือถูกฝังอยู่ใต้พื้นพื้นดินนะครับ คือเราไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นพระธาตุพศอะไรนะครับ เพราะว่าถูกฝังอยู่ใต้ดินนะครับ โอ้ยชาวบ้านเพิ่นพากันขุดพ้อพี่น้อง เพิ่นพากันขุดพ้อ หมอลำเดชาน้อยก็เลยมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระธาตุรุ่นรุ่นไหนนะครับพศอะไรนะครับ เพราะว่าเดชาก็ไม่เชี่ยวชาญนะครับ เดี๋ยวหมอลำเดชาก็จะพาท่านผู้ชม ออกจากองค์พระธาตุ ก็จะพาท่านผู้ชม ไป ไปเที่ยวชมอีกนะครับไปหลายๆที่นะครับ เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นวัดเก่าแก่นะครับ น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นองค์พระธาตุโบราณจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะยุคไหนเท่านั้นเอง เพราะว่าถูกฝังอยู่ใต้ดินนะครับท่านผู้ชมครับ สูงประมาณ สองถึงสาม สามเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้ และ ตรงพื้นของท่านยังไม่จบครับท่านผู้ชมยังยังน่าจะลึกกว่านี้อีกนะครับ ขนาดขุดลงไปสามเมตร ยังยังลึกอยู่ นะครับยังไม่ยังไม่ถึง ก้นพระธาตุเลยนะครับสูงสูงขนาดนี้ครับขุดนะครับ เดี๋ยวหมอลำเดชาน้อยจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ที่ตรงนี้ ที่ท่านผู้ชมได้เห็น ตรงนี้นะครับ เป็นพระธาตุ กู่เก่านะครับ ที่ยังไม่ได้ขุด นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ยังไม่ไม่ได้ขุดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นพระธาตุกู่เก่า ดิน ดินนี้ถมเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะให้เจอร่องรอยแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นน่าจะเป็นก้อนอิฐนะครับ มีก้อนอิฐอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็น เป็นที่ยังทางวัด หรือชาวบ้านยังไม่ได้ขุด ยังยังอยู่สภาพเดิมๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหมอลำเดชาก็จะพาท่านผู้ชมไปชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love love ให้หมอลำเดชาน้อยพอได้มีกำลังใจได้สร้างคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ